สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมพิกัดลึกลับกันนะครับผมเป็นพิกัดที่ชวนสยองมากๆเลยนะครับใน Google Map ถึงจะไม่ใช่เรื่องผีนะครับแต่ก็ถ้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วชวนสยองยิ่งกว่าผีซะอีกนะครับจะเป็นอะไรที่ไหนไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเริ่มต้นจากประเทศไทยของเรานะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปครับผมไปทางประเทศบราซิลนะครับพิกัดนี้เป็นเกาะอยู่ทาง ชายฝั่งของประเทศบราซิลนะครับผม นี่นะครับผมทางเมืองเซาเปาโลนะครับ ออกมาจากชายฝั่ง 33 กิโลเมตรครับผมเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมันก็คือเกาะงูนั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีงูบนเกาะนี้จำนวนมากมายเลยนะครับ เรียกได้ว่าชวนสยองกันเลยทีเดียวนะครับแค่เห็นก็ขนลุกแล้วผมโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะมีงูอยู่ 5 ตัวต่อ 1 ตารางเมตรเลยนะครับนึกกันให้เห็นภาพนะครับก็โต๊ะหินอ่อนโต๊ะที่เรานั่งทานข้าวกันนะครับแต่กว้างประมาณเมตรกว่า ก็ในสภาพว่าจะมีงูอยู่บนนั้น 6-7 ตัวกันเลยนะครับซึ่งงูส่วนใหญ่ก็เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงด้วยนะครับผม มีพิษร้ายแรงกว่างูชนิดที่อยู่บนบก 5-6 เท่าเลยนะครับเหตุที่มันต้องมีพิษร้ายแรงขนาดนี้ก็เพราะว่า เจ้างูพวกนี้อาศัยอยู่บนเกาะนะครับอาหารก็มีจำนวนน้อยครับผมโดยปกติแล้วงูจะกัดเหยื่อแล้วก็อาศัยตามล่าเหยื่อครับแต่เนื่องด้วยอาหารที่มีอยู่น้อยและส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกนะครับงูจึงไม่สามารถตามไล่ล่าเหยื่อได้ครับจึงต้องพัฒนาพิษที่สามารถจะฆ่าเหยื่อหรือหยุดยั้งเหยื่อได้ในทันทีเลยนะครับก็เลยกลายเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงถึงขนาดนี้นะครับผมและนี่ครับเห็นจุดสีขาวบนเกาะนี้ไหมครับ ไม่ใช่ก้อนหินนะครับอันนี้คือประภาคารนะครับผมเมื่อก่อนมีประภาคารอยู่บนเกาะนี้นะครับ แต่เนื่องด้วยความอันตรายบนเกาะนี้ประภาคารนี้จึงถูกปล่อยร้างเอาไว้นะครับและปัจจุบันรัฐบาลก็ได้สั่ง ห้ามขึ้นเกาะนี้โดยเด็ดขาดนะครับ เกาะนี้กลายเป็นเกาะหวงห้ามของรัฐบาลไปเลยนะครับเอาละครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านใดที่อยากไปเที่ยวชมงูบนเกาะนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่ารัฐบาลสั่งห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ